เรื่องของน้องคนหนึ่ง
ดราก้อนบอลดราก้อนบอล
ครับ
ที่จำตัวละครในดราก้อนบอลได้
อ๋อ
ครับ
เรียกได้ว่าเกือบทุกตัวเลย
ค่ะ
โอ้
น้องคนนี้ชื่อไดโนเสาร์
เก่งกว่าคุณธีรวิทย์อีก
ชื่อน้องใช่ไหมฮะ
เด็กชายไดโนเสาร์อรุณศิริวัฒน์1 ขวบ 11 เดือนไปฟังเสียงดูครับ
ถูกต้องโกคูตัวที่สอง
กีตาร์
เบจิต้าถูกต้องตัวที่สาม
ถัง
ช้างถูกต้องตัวที่สี่
โทเทน
กอเทนถูกต้องครับตัวที่ห้า
อาคูด
กอเทนคูดเกือบไปละตัวที่หก
ปิโก้
พิโกโลตัวที่เจ็ด
ทุย
โอ้โห
โคลิลินตัว
ยังพูดไม่ชัด
นี่ถูก
ที่แปด
เลยนะ
คือยังพูดไม่ชัด
น่ารักมากเลย
แต่
ตาตัวที่เก้า
พูดถูกทุกตัวละครเลยนะ
เออเออ
เจ้าเจอตัวที่10
ฮะดราก้อนบอลก็ถือว่าเป็นการ์ตูนที่เป็นขวัญใจเด็กๆหลายยุคหลายสมัยนะตั้งแต่ผม
18 ตัวที่ 11
อืม
เด็กๆนะฮะ
อืม
แล้วก็น้องคนนี้ก็ 1 ขวบ 11 เดือนเอง
ลูมาตัวที่ 12
โอ้โหความจำดีมากจริงๆ
35ตัวละคร
โอ้จำได้กันหมดเลย
ค่ะ
รู้หมด
โอ้
โอ้
โอ้โห
จริงๆมันคล้ายๆกับ flashcard นะคะที่เขาใช้สอนเด็กๆที่เป็นภาพให้ดูอย่างเงี้ย
ใช่
เป็นสัตว์ชนิด
นะคะ
ครับ
อะไรหรืออะไรก็แล้วแต่นะเออเออ
นั่นน่ะสิแต่คือเปลี่ยนมาเป็นตัวการ์ตูนแทน
เออ แสดงว่าคุณพ่อต้องชื่นชอบดราก้อนบอลด้วยนะเออแล้วก็แบบว่าซึมซับไงพ่อดูไปด้วยหรือเปล่าแล้วก็ลูกก็เลยซึมซับไป
ใช่
จำได้ทุกตัวละครเลย
อ่ะก็เป็นคลิปที่น่ารักน่ารักนะคะ
ความจำดีความจำ